ก็เรียกว่าไปวิเวก
ก็
ที่อย่างงั้นนะเก่งเถอะดอกเจ้านะ
ถ้าไปไม่กลับก็ช่วยตามหาหน่อย
บ่เอาอันนี้ไปถ่าย
เพราะว่าหมอหนุ่มไปไม่รอดแน่ๆเลย
อุ้ย
นี่จุดประสงค์อะไร
เดี๋ยวค่อยจะถาม
คือ อยากจะเดินไปสุราษฎร์ธานีเกาะพะงันมันมันเขาว่า โรคภัยไข้เจ็บมันไปไม่ได้ใช่ไหมครับหมอหนุ่มก็เลยลองเดินว่าหมอหนุ่มเดินไปไกลได้ที่แค่ไหน
จ้ะ
ถ้าหมอหนุ่มเดินไกลได้ประมาณสักยี่สิบกิโลเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
อ่า
หมอหนุ่มก็จะเดินต่อไปถ้าหมอหนุ่มเดินได้ไม่ไกลถึงยี่สิบกิโลหมอหนุ่มก็จะกลับถอยมาที่เดิมก่อนตั้งหลักใหม่
จ้ะ
ดู limit ว่าตัวเองมันไหวไหม
อ่า
คำนวณแล้วว่าวันละยี่สิบกิโลน่าจะอยู่ประมาณสองเดือนถึงสุราษฎร์ธานี
นี่ นี่เดินใช่ไหม
เดินครับลองลองดูก่อนว่าวันนี้จะเดินได้ถึงยี่สิบโลไหม
โอ้
ถ้าถึงยี่สิบโลก็ ก็เดินต่อไปถ้าไม่ถึงก็จะกลับมานอนที่นี่ต่อก่อน
อ้าว แล้วทำไมถึงสับแต่อย่างนี้ล่ะ
เราเราเราเดินเพื่ออะไรครับ
ก็
โดนพิสูจน์เจ้าของ
เขาบอกว่ามันเดินทางไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้
เราก็เดินด้วยเท้าเรา
รถเดินทางด้วยรถไม่ได้บอก
ใช่ประมาณนั้นรถเครื่องบินมันเดินทางแล้วมันน่ากลัวใช่ไหมครับผมก็เลยใช้ขาสองขาเดินดีกว่านะ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าไปก็คงจะไม่ไม่มีอะไรเนาะ
จุดหมายของเราคือ
ไปเกาะพะงัน
โอ้
จะเดินไปนี่นะ
ไปเกาะพะงัน
นะประมาณสองเดือนน่าจะถึง
จะเดินไปนี่นะ
ครับ
ยายว่าเจ้ายังไม่ได้ไปเกาะพะงันมือเลงนี่แหละเจ้าเจ้าจะกลับมา
อ๋อผมนึกว่ามันจะเดินไม่ได้วันละยี่สิบกิโลก็ ไว้ประมาณสองเดือนเนาะ สองเดือนโรคภัยไข้เจ็บก็คงหมดแล้วผมก็คือถึงจุดหมายพอดีแล้วครับ
อ
อ๋อ
ค่ำไหนนอนนั่น
ืม
ประมาณนั้นนะครับเพราะผมเตรียมอุปกรณ์ไปเรียบร้อยครับเครื่องครัวไว้ทำอาหารอาหารเวลาเจอเห็ดที่ไหนก็สามารถต้มกินได้เลย ใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็หมอนมุ้งอะไรอยู่นี่หมดแล้วครับ
อืม อันนี้อันนี้นะเจ้าไม่ได้อันเล่นละครเจ้าไปจริงเหรอ
ไปจริงครับถ้าเดินไม่ไหวหมอหนุ่มก็เดินกลับมา
และเจ้าเจ้าเจ้าไม่คิดถึงค่อยเบอร์จะไปนะ
ก็คิดถึงทุกคนครับแต่ว่าชีวิตหมอหนุ่มต้องเดินต่อไปครับเพื่อไปรักษาคนไข้
โอ้บอกคุณหมอหนุ่มโอ้
ครับ แต่ว่าเขาไม่ให้รักษาคนไข้หมอหนุ่มก็จะเดินต่อต่อไปเพื่อจะดูร่างกายตัวเองไหวไหม น่าจะไม่เกินสองเดือนนะถึงเกาะพะงัน
เออ อ่ะอันนี้เจ้าบอกชิงชักชิดบนแล้วเนาะ
แล้วถ้า
ก็บนบนกล่าวไว้หมดแล้วครับว่าปู่ปาริจิตนาคราชแล้วก็แม่สอปีถ้าใครดูเมื่อคืนก็หมอหนุ่มก็วันพระหมอหนุ่มออกไปหาตรงสะพานว่าที่มีอะไรเขาบอกมีผีกันนะเนาะผมก็ไปบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางมาแล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะเดินทางเนาะ
จ้า อืม จ้า
ก็จะเดินไม่ไหวไงก็กลับมาที่เดิมก่อนมาหาลุงพลป้าแตนว่าผมยังไปไม่ไหวนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าร่างกายผมยัง
อ๋อ
ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้า ถ้าสมมุติว่าเฮียเดมาเดไม่เจอเจ้าอ่ะ
เข้าร่มเข้าร่มนะ
ก็เอารถฝากยาไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมรอนานแล้วครับ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ผมรอนานจนรถไม่มาสักทีผมก็เลย เลยบอกเฮียเดย์ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
เออ แต่ตอนนี้เจ้าไปก่อนเนาะ
ครับ ครับ
มันแดดเท่าไหร่
ไหวหรือเปล่า
ก็ลองเดินดูครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเดินกลับมาครับ
ผมดูหน้าตาเหมือนพี่หมอหนุ่มเหมือนจะไม่สบาย
เจ้าคือบ่เอาล่มอ่ะ อืม
ก็ ที่มันคิดหน้ายี่สิบกิโลจะเดินไหวหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้นะครับเพราะว่ามากกว่านี้หมอหนุ่มไม่
อืม
ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอ
ไหวครับ
แต่เน้นนี่น้ำ
คะ
ก็
ต้องมีนะคะ
ถ้ามากไปปุ๊บผมก็จะหิ้วอย่างนี้เพราะว่าบางทีเราใส่ผ้าใบมันเจ็บเท้า เราก็เดินอย่างนี้แบบไปเรามี
ค่ะ
ขี้ขี้โคลนแฉะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เวลาเราเดินไม่ไหวหิ้วไม่ไหวปุ๊บเราก็จะทำแบบนี้ครับ เพื่อ
อืม
ลดการเหนื่อยล้านี่ครับจำเอาไว้นะครับ
คลานเหรอ
แล้วมันจะไม่เมื่อยไม่อะไรเลย
แม่นบอ
ครับ
โอ้ย
แล้วก็ถ้าเรา
จะเดินตีนเปล่าเหรอ
รู้สึกว่ามันมีหินตามขาแล้วก็ออกมาเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมครับนี่นะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ไหวอีกเราก็เอานี่ฝากชาวบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่
โอ้โห
มันคืออะไรอยู่นั่นฮั่น
มีเดินย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
อุปกรณ์ สำหรับทำอาหารครับ
อ่าชีวิตเจ้าเนี่ย
จะไปเดี๋ยวนี้นะบัตรนาวนี่เหรอ
ก็ไปตอนนี้แล้วครับลองดูว่าเดินไหวไหม
เอา
อื้อหือ
ลองดู
แล้วร้านหมอหนุ่มล่ะ
ก็เอาไว้ก็คง
เอาเอาไว้ให้ยายเผาบ่
มันไม่น่าจะเสียเขาบอกว่ามันเป็นน้ำผลไม้ปั่นสามารถทิ้งไว้ได้ปีหนึ่ง
โอ้
อืม ถ้าเกิดว่าใครมาไม่มีอะไรกินเขากินจะว่าไง
มันจะตากแดดเด้
ก็เขาคงรู้วันนี้แล้วครับหมอหนุ่มกลับไม่บอกใครเขาคงคิดว่าหมอหนุ่มอยู่แถวนี้เนาะ
อ่า
พอพอนี้ออกข่าวไปเรียบร้อยแล้วก็คงเขารู้หมดแล้วครับ
ข้อนี้แล้วจะไปกินน้ำ
อ๋อครับ
อืม
ก็วันนี้ลองเดินดูครับว่าไปได้กี่กิโล
นี่คือการ
ถ้าไปไม่
จ้า
ลองเดินก่อน
ไหวก็กลับมาเนาะ
อันนี้พิสูจน์ตัว
อ่าลองลอง
ทิศทางทางไหนคะ
เอง
พิสูจน์ลองเดิน
ตอนนี้
ครับ
เริ่มจากไปทางไหนทางเต่า
ลองเดินดูก่อน
ไปทางนี้ครับไปทางเขาวงออกกาฬสินธุ์ออกกาฬสินธุ์ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
งอยหนทางพิสูจน์หมาการเวลาพิสูจน์คนนะคะเอฟ
ไปเกาะพะงันพุทธไม่ใช่
ซี
เบอร์โทรหมอหนุ่มเบอร์โทรอะไรครับเผื่อ
ธรรมดาเด้อ
ศูนย์แปดเก้า
ว่า โอเค
สองสองหนึ่ง
อืม
แปดสองแปดหนึ่ง
อืม
ถ้าโทรไม่ติดยังไงก็ วันนี้ไม่กลับมันยังไงก็ โทรถามพี่กัปตันโทรถามยายจำลองหรือคอมเมนต์ไปดูหลายช่องหมอหนุ่มยังอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าครับ
อย่าว่าได้อันไปแล้วหมอหนุ่มอยู่ใช้แล้วให้ปู่ถาไปหาอีกนะ
อ๋อ
เราปั่นจักรยานไปไม่ดีกว่าเหรอครับ
ครับ ก็หมอหนุ่มอยากจะเดินทางด้วยเท้าเปล่าครับพอมันไหวไหม
นี้นะคะ เป็นคลิปที่หมอหนุ่มจะทดลองเดิน
ค่ะ
จากนี่ไปสุราษฎร์ก็ประมาณหนึ่งพัน
ยี่สิบกิโลเมตร ทดลองดูก่อนนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยโลครับ
ถ้าไปไม่ไหวก็จะกลับ
ครับผม
ก็
มากกอกๆ
คิดไว้ประมาณสองเดือน
จะเดินวันละ
ถ้าไปไหวก็จะถึงพะงัน
อ่ามันจะได้วันละกี่กิโลเนาะ
พะงันบอกเพราะพะงัน
ก็ขอวันละยี่สิบกิโลครับ
โอ
ถ้าเราเดินอ่ะอาจจะได้วันละยี่สิบแต่ถ้าวิ่งอาจจะไวกว่านั้นนะครับ
้
โอ้เขาวิ่งกับหมอหนุ่มก็คงไม่ไหวครับ
โอ้ย กัปตัน
ไม่ไหวครับหมอหนุ่ม
แค่เดินนี่ก็กัปตันเลยหนัก
เจ้าอย่าไป
ไม่ไหวครับ
แล้ว
บอกให้หมอหนุ่มวิ่งเด้อ
ครับ
จะให้หมอหนุ่มวิ่งอีกโอ้โห
มันวิ่งไม่ไหวครับ
เออ
ครับ
คิดได้ยังไง
ขอหมอหนุ่มโชคดีนะคะ
เราเตรียมเตรียมหน้ากาก
หมอหนุ่มจากนี้ถึงเต่างอยยี่สิบกิโลจากเต่า
ตายแล้วคอย
ครับ
งอยกลับมาอีกยี่สิบกิโล
อ่าอ่า
จะได้ถึง
พอดี
ใช่ครับเตรียม
ไหม
งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
หน้ากากกันลมกันแดดไว้หมดแล้วครับ
ให้หมอหนุ่มไป
นี่ครับ นี่ครับขอ
แล้ว
เดินทาง
อนุญาตถอดแล้ว
ตอนนี้หมอ
นี่ครับ
ด้วยความปลอดภัยนะค
หนุ่มกำลังจะ
พี่หมอหนุ่มครับ
ะหมอหนุ่มค่ะขอบคุณ
ซ้อมเดินธุดงค์เอ้าไม่ใช่เดินธุดงค์
พี่หมอหนุ่ม
ค่ะ